มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
โฉมใหม่ไง
โอ้ย
โฉมใหม่
อะไรของมึงวะ
ไม่กล้า แกไม่ได้แกไม่ได้ไม่ได้ ต้องเอาลงเออโอนให้ไปแล้วด้วย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหา มีความรุนแรงไปในทาง สิบแปด บวก เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อสู
ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะก็พบกับทรายอีกแล้วนะคะในช่องรัชดาชาแนลนะคะ วันนี้มีอะไรเด็ดๆนะคะ เพราะว่าคุณเมลานะคะเป็นคนที่นอนตื่นสายมากๆนะคะแล้ววันนี้นะคะ มีงานแข่งรถที่สุพรรณและคลองห้าเราต้องทำเวลาเพราะเราจะต้องไปสองที่นะคะ แล้วนางจะเอารถนางไปขิงกับพวกเพื่อนๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ ทรายมีไอเดียเด็ดนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าไอเดียของทรายจะเป็นยังไงนะแล้วดูสิว่ามันจะกล้าเอารถไปไหมนะทุกคนเดี๋ยวรอไปชมกันเลยค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะทุกอย่างก็เสร็จเรียบเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าโฉมใหม่และโฉมงามของน้องยีราฟจะเป็นเช่นไรนะคะสวัสดีค่ะพักโฆษณาสักครู่นะคะและทรายก็มีสิ่งดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ add ไปเลยนะคะ ที เอช อี สามหก นะคะอย่าลืมนะคะต้องมี at ด้วยนะคะศูนย์รวมครบวงจรนะคะมีให้คุณเลือกมากกว่า หนึ่งพัน รายการเล่นง่ายได้เงินไม่ยากนะคะและการเงินมั่นคงนะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะฝากถอนด้วยระบบออโต้ไม่มีขั้นต่ำนะคะเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะคืนยอดเสีย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะสูงสุด หนึ่งพัน บาทแนะนำเพื่อนนะคะแล้วคุณมีสิทธิ์หมุนวงล้อฟรีมีทุกอย่างครบวงจรนะคะอย่าลืมแอดไปนะคะ แทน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  ไอ้สุดยอดเป็นไงมือใหม่หัดขับต่อให้รถจะแรงหรือว่าตัวขับจะทำเวลาดีแค่ไหนนะคะถ้าไม่ลายขับก็ มือใหม่หัดขับอะเหมือนมือใหม่ค่ะมันทุกเม็ดนี่เป็นไง อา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 เล็กสั้นแต่ดันแรงนะคะไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ของเมลาละ เมลาเมลาหามาเมตานะทุกคน เน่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 อ่านอ่านอ่านผัวอีทรายนะคะอย่านะอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้ออย่ามายุ่งกับผัวกูเด้อ นี่คาราบาวนะต้องเป็นพี่แอนอ่ะอันนี้ก็มือใหม่หัดขับ ไม่ซิงกันสิแมนเด้อันนี้แมนยู สี่พายุ มีก็คนจนก็หมาอันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนเรื่องจริงเลย นี่ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราต้องถบรถเข้าไปก่อนเดี๋ยวเราจะมารู้ภารกิจกันเลยนะคะเวลาอยู่ข้างบนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะแอบว่า เปิดกล้องไป เปิดคลิปไปงานรถนะทุกคนไปไป ไปเรียกป้าเร็วเร็ว เร็วเร็วห้องไหน เร็วเร็ว เรายังไม่ตื่นเลยปลุกหน่อยปลุกหน่อยไอ้ปลุกไอ้ปูหน่อยปลุกไอ้ปูหน่อยปลุกไอ้ปูหน่อยเร็วปลุกไอ้ปูหน่อยนะป้าไปดิ
อืม
เอาไม่ไปสนามเหรอ
กี่โมง
ฮะ
กี่โมง
มันเที่ยงแล้วด้นี่เปิดคลิปแล้วนี่แม่เปิดคลิปแล้วนี่
หืม
เปิดคลิปแล้วนี่
เปิดทำไมไม่อาบน้ำเลย
ไปเร็วๆลุกลุกโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวให้คุณเมลายไปอาบน้ำทำอะไรก่อนนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็รัชดาแชนแนลอีกเช่นเคยวันนี้จะเอายีราฟไป
อ่า ขิง
ขิงไอเสือไอชาติสองพระองค์ช่างแรงเหลือเกินไอพวกนี้ไอป้อมอะไรพวกนี้โอ้เลียแย่หมดก็เอาไปไปไปลานอินด้วยลานอินลานอินเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนลูกมา
อืม อ่า เพราะว่าเพิ่งไปทำมาใหม่ เออแล้วก็ไปต่อที่สนามของห้า
ไว้ เออดูมืดๆของห้าน่าจะมืดๆหน่อย
ใช่
ไป
ป่ะป้าก็เดี๋ยวป้าก็ต้องพูดเออมึงมีอะไรปะเนี่ยทำไมมาเปิดคลิปข้างบนอะไรแบบเนี้ยเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเขารู้ว่าจับว่าอ่ะเร็วดูมาพี่หมูไปด้วยละ
ใส่เสื้อ
ช่วยให้ช่วยยกปะเนี่ย
มึงเหี้ยอะไรเนี่ย
โฉมใหม่ไง
โอ้
โฉมใหม่
อะไรของมึงวะ
โฉมใหม่โฉมงามอารามแท้แท้
สมใหม่เหี้ย แล้วเหี้ยมันไม่ใช่เอสพันมันจะมาฉลามเหี้ยเลยมือใหม่เหี้ยเลยกูแก่ขนาดนี้แล้ว
มือใหม่หัดขับไง
โอ้
มือใหม่หัดขับ
ทำไมคาราบาวแดงคุยอะไรโอ้อะไรของมึงวะเนี่ย
ไปไปไปเอาไปอย่างนี้แหละเอาไปอย่างนี้แหละอ่ะหมื่นหนึ่งโอนเข้าบัญชีโอเคป่ะ
ดูติดแม่งทั่วเลยดู
นี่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 อ่านคำนี้หน่อยเห็นไม่เห็นหรอคำเนี้ยอ่านหน่อย
ไม่เห็นหรอกไอ้เหี้ยนั่งทับก็ไม่มีใครเห็นแล้ว
หรอ
มึงคือมึงว่างมากเลยนะ
ก็ว่างอยู่นะก็ว่างทุกวันแหละจ้ะ
มึงแกะออกเลย
ไม่แกะ
แม่งอะไรก็ไม่รู้
เนี่ยให้หมื่นหนึ่งเอาไปสนามแล้วไปขับอย่างเงี้ยวันหนึ่ง
เออได้หมื่นหนึ่งนะ
โอ้โห
ได้
มึงทำไมเปลี่ยน feel เร็วอย่างนี้อ่ะ
ไปขึ้นรถ
ฮะ
เอาขึ้นรถ
ทำไมเปลี่ยน feel เร็วขนาดนี้
พี่หมูนั่งขึ้นรถไปอย่างนี้แหละไอ้เหี้ยมึงจะมือใหม่เหี้ยอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ
โอเค ก็นี่ไงมือใหม่หัดขับไงต่อให้รถแรงแค่ไหนมึงขับมันก็ช้าอยู่ดีอะไม่ได
กูต้องไป
้
นี่แล้วแหละพม่าแล้วถ้าวิถ้าอย่างเงี้ยกูไป
ทำไม ทำไม
กูต้องไป
อ๋อพม่าพม่าเขาแต่งกันอย่างนี้เหรอ
พม่าแล้ว อืม
โอเคมึงเอารถขึ้นรถแล้วกันกูขอกูขอไปขอไปแต่งตัวก่อนนะ
ฝนตกแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงสนามแดกสุพรรณตกใจเตะ
กูตกใจ ตกใจเบอเลย
วัยรุ่นเยอะอยู่วัยรุ่นเยอะ
เออ
เดี๋ยวลงไปฉายแสงหน่อยแต่มึงติดอะไรกับกูนักหนาแกออกได้ปะวะ
ไม่ได้
มันทุเรศ
หมื่นหนึ่งนะ
ไม่ใช่รถรถแม่งทำมาเท่านี่เลยมึงมาติดอะไรก็ไม่รู้
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันทุกคนนะ
อะไรวะ ข้างล่าง
คนเยอะอยู่นะ
ได้
ฮะ
ป้าอายเขาว่ะ
ใช่เหรอ
แกออก
คนเยอะ คนเยอะดีค่ะ
แกออกเถอะ
แกล้งมัน
ไอ้ย่าอายเขา
แกล้งมัน อะไรนะ
อายเขาแกออกเถอะ
ใช่เหรอ แต่ไม่ได้เงินหมื่นหนึ่งนะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่าโอเค
เจ้าของสนามเข้ามา
สวัสดีค่ะ ดูรถดิหนูแกล้งมันหนูเอาสติกเกอร์แปะอะปูหนูให้มันตั้งหมื่นหนึ่งมันไม่กล้า
อายเขาดีกว่า
ไม่กล้า แกะไม่ได้แกะไม่ได้ไม่ได้
อายเขา
ต้องเอาลงเออโอนให้ไปแล้วด้วย โอนให้ไปแล้วด้วย โอนให้ไปแล้วด้วย เฮ้ย
เอาละคราวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อายมันอาย
สติ๊กเกอร์ก่อน
ที่แกล้งมันไงติดสติกเกอร์อะไรอย่างนี้ไง โอนให้มันหมื่นหนึ่งบอกว่ามึงกล้าวิ่งเปล่ามันอายมันอายไม่กล้าไม่กล้า ไม่กล้าไม่กล้า
ช่วยไหมเนี่ย
โอนให้แล้วด้วยนะหมื่นหนึ่งอ่ะโอนคืนเลยนะ